ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ วันนี้ครับจะพาทุกคนมาชม All New ครับ 2025 Toyota Camry ครับ คลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราพาชมรุ่นท็อป Premium Luxury Hybrid นะครับ ตอนนี้นะครับใน Model Year 2025 จะไม่มีรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ Dynamic Force เบนซินอีกต่อไปนะครับ 3 รุ่นย่อย HEV Smart HEV Premium แล้วก็คลิปนี้เนาะ HEV Premium Luxury เนี่ยจะเป็น Hybrid ทั้งหมดแล้วนะครับ 2.5 Dynamic Force Toyota Hybrid System 2 เนี่ยเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพทางสมรรถนะนะครับอัตราเร่งที่ต่อเนื่องตั้งแต่ต้นยันปลายและความประหยัดที่ดีมากๆเนี่ยอยู่ในรถคันนี้แล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆมันคือเครื่องยนต์เดิม แต่มีการปรับจูนใหม่นะครับทั้งเครื่องยนต์ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้า ช่วงล่างพวงมาลัยการเบรกเนี่ยเรียกได้ว่า driving dynamic นะครับ feeling ของตัวรถเนี่ยเขาบอกว่าจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย และถึงเขาจะใช้แพลตฟอร์มเดิม Toyota TNGA โครงสร้างเดิมก็ตามครับ แต่รายละเอียดของตัวรถเนี่ยเปลี่ยนไปมากกว่า 80%เลย ก่อนหน้านี้ครับเรามีการลงคลิปเนาะที่พาไปชมตัวกลางเทียบกับตัวเริ่มนะครับตัว Smart กับตัว Premium ไปแล้ว คลิปนี้ครับจะมาดูรายละเอียด detail ของตัว Premium Luxury กันด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยพาไปชมได้แค่ไหนเนี่ยจุดไหนที่พลาดตกหล่นไปต้องขออภัยแล้วเดี๋ยวเราไว้มีโอกาสพาไปลองกันอีกครั้งหนึ่งและใครที่อยากให้ลอง Scoopy Challenge ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่ะไปชมรอบคันกันก่อนก่อนที่จะหมดเวลาในการถ่ายรีวิวครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ กับตัวท็อปของ All New Toyota Camry Model Year 2025 ครับ ถามว่าใครที่ดูคลิปตัวกลางมาแล้วมันต่างยังไงกับตัวท็อปเนี่ย ต้องบอกว่าดูแทบไม่รู้เลยนะครับ ตัวกลางที่เราไปถ่ายเนี่ยจะเป็นสีใหม่สีเป็น grey เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบเทา metallic ดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดี รถผู้บริหารส่วนใหญ่ไม่ขาวไม่ดำก็ต้องสีเทาแบบนี้นะครับ เรื่องของดีไซน์แน่นอนครับพอเป็น All New เนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เยอะ แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าแพลตฟอร์ม TNGA เหมือนเดิมนะครับโครงสร้างตัวถังอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมเลย แต่ช่วงล่างพวงมาลัย ปรับจูนเนี่ยเรียกได้ว่ายกใหม่ทั้งหมดเลย part number ใหม่เลย เครื่องยนต์เองนะครับรหัสเครื่องยนต์เนี่ย 2.5 ไฮบริดของเขาเนี่ยรหัสเหมือนเดิม Dynamic Force นะครับ Toyota Hybrid System 2 เนี่ยเหมือนเดิมก็จริงแต่เครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม แรงม้าแรงบิดสูงขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่ามอเตอร์ 1 มอเตอร์ 2 มีการปรับเปลี่ยนใหม่ ยกยวงเลยทั้งชุดเกียร์ทั้งชุดมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับทำให้มีพละกำลังที่มากขึ้นกว่าเดิม เน้นการขับเคลื่อนของมอเตอร์ไฟฟ้ามากขึ้นกว่าเดิม generation ก่อนนี้อาจจะเน้นการขับขี่ที่เครื่องยนต์เป็นหลัก แต่พอเป็น gen นี้ครับที่เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานบ่อยขึ้นครับรวมถึง logic การทำงานที่ใช้มอเตอร์เยอะขึ้นเนี่ยมันก็เลยนอกจากแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นแล้ว ความประหยัดก็มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันอ่ะวันนี้เดี๋ยวพามาชมในส่วนที่แตกต่างนะครับระหว่างตัวกลางนะครับตัว Premium Hybrid HEV เนี่ยกับตัวนี้นะครับ Premium Luxury Hybrid HEV กันด้วยว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนเรื่องของฟังก์ชัน ต้องบอกว่า ในฟังก์ชันการใช้งานหลักๆเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกัน แต่แตกต่างกันที่เรื่องของฟังก์ชันความสะดวกสบายที่ผมรู้สึกว่าถ้าอยากไปหรูให้สุดอ่ะก็ต้องตัวนี้ ถามว่าไปหรูให้สุดมันมีอะไรบ้างก็แน่นอนครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เบาะปรับไฟฟ้าแถว 1 แถว 2 ที่มี welcome ต่างๆ มีเรื่องของการ memory ได้แล้ว ในขณะที่ตัวเริ่มต้นนะครับอาจจะเบาะปรับไฟฟ้าก็จริง ตัวกลางเบาะปรับไฟฟ้าหน้าจอ 12.3 นิ้วก็จริง แต่ mem ไม่ได้ แหมมาด้า2ยัง mem ได้เลยนะครับ อันเนี้ยจุดนี้แหมมันควรจะ mem ได้ทุกรุ่นหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ดีไซน์ของเขาครับมาเป็นแบบ Hammerhead Design ครับ Hammerhead Design เนี่ยเราเห็นชัดๆก็ตอน Toyota BC4X ใช่ไหมลักษณะดีไซน์ของ Camry เนี่ยก็มาในลักษณะที่เหมือนกันครับ คือเป็น Hammerhead เป็นฉลามหัวค้อนแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าเหมือนใครที่สุดเนี่ยอาจจะเหมือนกับ Toyota BC3 รถยนต์ไฟฟ้าซีดานที่ Toyota ร่วมผลิตกับ BYD และขายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นครับ ดีไซน์ไฟหน้า Daytime Running Light เนี่ยเรียกว่ายกกันมาเลยนะมาจากตระกูล BC เลยแหละเนี่ย ไฟหน้าของเขานะครับนอกจากเป็น Daytime Running Light คมๆเท่ๆแบบนี้แล้ว ยังทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวด้วย ตัวไฟด้านหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ LED เนี่ยเปิดปิดอัตโนมัติแล้วแน่นอน สูงต่ำอัตโนมัติด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันใหม่ 3.0 นะครับมีการเพิ่มฟังก์ชันเรื่องของ Exit Warning มาให้นะครับเวลาเปิดประตู แล้วจะมีรถมาด้านข้างเงี้ยมีการแจ้งเตือน มีในเรื่องของชะลอความเร็วก่อนเข้าโค้งอัปเกรดมาให้แล้วด้วย ดีไซน์ด้านหน้านี่ต่างยังไงกับตัวกลางกับตัวเริ่ม กระจังด้านบนครับจะเป็นชิ้นสีดำเงา ถ้าเป็นตัวกลางกับตัวเริ่มเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านแต่คุณได้ นี่เห็นไหมบอกแล้วถ้าจะหรูสุดก็ต้องตัวท็อปนะครับเป็นดำเงา ชิ้นด้านล่างก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เมทัลลิกนะครับตัวดีไซน์ของกระจังด้านล่างเนี่ยก็จะมีชื่อเรียกของเขาโดยเฉพาะนะครับเป็นแบบ Diamond Mesh นะครับก็คือเนี่ยเหมือนเพชรเรียงๆกันอยู่ ชิ้นด้านข้างอันนี้ก็จะเป็น Air Ventilation ดักอากาศให้อากาศผ่านด้านข้าง เข้าไปยังบริเวณซุ้มล้อนะครับด้านหลังกันชนบริเวณนี้ทุกคนนี่ มีโฟมรับแรงกระแทกอยู่บริเวณนี้นะครับ กล้องสำหรับฟังก์ชันกล้องรอบคันเดี๋ยวเราพาไปกดดูด้วยว่ากล้องรอบคันทำงานเป็นยังไง ชัดแค่ไหนเพราะว่า จอเรือนไมล์ใหม่ 12.3 นิ้ว หน้าจอกลางใหม่ 12.3 นิ้วของเขาเนี่ยให้มาแบบโอ้โหคมชัดทัชสกรีนดีนะครับการทำงาน frame rate ต่างๆ ยอดเยี่ยมมากๆเลย มิติตัวถังของ All New Toyota Camry ใน Model Year 2025 จะอยู่ที่ 4,920 คูณ 1,840 คูณ 1,445 ครับ ระยะฐานล้อ 2,825 ถังน้ำมันเนี่ย 50 ลิตรครับ เติมน้ำมันได้ถึง E20 เป็นแบบ Hybrid HEV นั่นเอง ช่วงล่างด้านหน้าก็ MacPherson Strut Anti Roll ด้านหลังเป็น Double Wishbone นะครับ ปีกนกคู่อิสระ Anti Roll หรือว่าเหล็กกันโคลงเช่นเดียวกัน แต่มีการปรับจูนใหม่หมดเลย คือถามว่าเอาโช้คอัพของ All New ไปใส่ในรุ่นโฉมก่อนหน้านี้ได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกันเลย แต่ว่าการ setting damping ต่างๆ สปริงต่างๆ ค่า preload ต่างๆ ในตัวโช้คเนี่ยเซตมาใหม่ทั้งหมดให้มีความกระชับกระฉับกระเฉงมากขึ้น มีความวัยรุ่นมากขึ้น เป็นแบบรถยุโรปที่นั่งสบายแน่นนะครับ แต่ว่ากระชับขับสนุกด้วยอ่ะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาลองกันจะเห็นว่าเส้นสายด้านข้างของแผงประตูของเขานะครับ เห็นไหม มีความโฉบเฉี่ยวขึ้นนะ มีความสปอร์ต มีความวัยรุ่นขึ้น Badge HEV นะครับ โชว์ความเป็นไฮบริด นี่ล้อ 18 นิ้ว เฉพาะตัวกลางกับตัวท็อปนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มจะเป็นล้อ 17 นิ้ว 235/45 นะครับ R18 เนาะ ถ้าเป็นล้อ 17 เนี่ย 215/55 นะครับ R17 Bridgestone Turanza T005A นี่การเก็บงานในซุ้มล้อปึ๊บก็จะเป็นพลาสติก บริเวณนี้ กระจกข้างครับ สีเดียวกับตัวรถเนาะแต่ฐานของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ชิ้นโครเมียม ไฟ LED ฝังในกระจกเนี่ยคือปกติเราจะเห็นว่าฝังเป็นแถบยาวอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมาแบบ ติ่งๆ บริเวณนี้แล้วก็ใช้โครเมียมเนี่ยมาหลอกตาผมว่าจุดเนี้ย โอ้ไม่สวยเท่าไหร่ ไม่สปอร์ตเท่าไหร่กลายเป็นว่าดูเชยซะอีกสำหรับผมนะ กล้องรอบคันติดตั้งมาให้ แต่ว่าไม่มี puddle lamp นะครับหรือว่าไฟส่องสว่างที่ด้านข้าง ซึ่งผมว่าระดับ Camry นะ อย่างน้อยอ่ะตัวท็อปตัวกลางอ่ะควรมีไฟส่องสว่างลงมาที่พื้น แต่เนี่ยโตโยต้าไม่ให้มาก็เป็นเรื่องของการลด cost แหละผมว่า แม้จะไม่ให้มานะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้จริงๆ เขาจะมี accessory เป็น optional นะครับ สามารถซื้อเพิ่มติดตั้งกันได้นั่นเองนะ เสา A นะครับ ชิ้นสีดำเงา ตัวตัดอากาศบริเวณนี้นะครับ ตัวกรอบหน้าต่างต่างๆเนี่ยเป็นโครเมียม ปัดด้านๆแบบนี้ เสา B สีดำเงา ชิ้นการตกแต่งสวยงามแบบนี้นะครับ เสา C บริเวณนี้ก็เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกัน มีความสปอร์ตขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งความภูมิฐานนะครับ ด้วยชิ้นโครเมียมต่างๆไป มือเปิดประตูนะ เป็นแบบนี้ เบ้ากุญแจยังมีโชว์ให้เห็นอยู่เลย มาดูกันที่ด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มเดิมโครงสร้างเดิมเนี่ยเบ้าประตูก็เหมือนเดิมเนาะ แต่เขาก็ต้องมีการปรับดีไซน์เนี่ยไฟหน้าไฟท้ายใหม่ คือถ้าไม่ได้ดูด้านข้างอ่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันพุ่งขึ้นมันสปอร์ตขึ้นด้วยแหละ คันนี้นะครับพอเป็นสีเทาเมทัลลิก แล้วเห็นแสงที่ลงเนี่ยคุณผู้ชมเห็นได้เลยว่า ท้ายเขามีความพุ่งๆนะ มีความเล็กซัสอยู่เหมือนกัน แต่จุดหนึ่งครับ ด้านท้ายเนี่ยกันชนท้ายของเขาเป็นสีดำด้านแบบนี้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยเซ็นเซอร์กระยะนะครับหน้า 4 หลัง 4 มีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นอันนี้ดี จุดไหนที่ดีเราก็ชมกันนะครับ Daytime Running Light มาเป็นแบบนี้ตัว C ไฟส่องสว่าง LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอย ครบ Full Lamp เลย บริเวณฝากระโปรงท้ายเนี่ยมีความแบบ ducktail เล็กๆ อาจจะต้องหาของแถมที่เป็น ducktail นิดนึงเนี่ยเขียนว่าจะสวยขึ้นเยอะเลย นี่ดูด้านท้ายกันแบบเต็มๆครับ สวยขึ้นไหมสวยขึ้นแหละ นะมองในเรื่องความสวยความโดดเด่นเนี่ยสวยขึ้นแน่นอนนะครับ ฝาท้ายก็เป็นสวิตช์ชัตเตอร์ไฟฟ้ากดทีเดียวครับ ก็จะมีโช้คด้านในเนี่ยดึงให้เปิดขึ้นเลย การตกแต่งก็จะเป็นสีดำทั้งหมดแบบนี้นะ ไม่มียางอะไหล่นะครับฟึบ เป็นชุดปะยางเนาะก็ถ้าอยากได้ยางอะไหล่ก็ยกตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ยางอะไหล่เพิ่มเข้าไปได้ เบาะแถว2จะมีช่องนะครับสำหรับหยิบของด้านหลังได้หรือว่าใครเอาหมามาไว้ด้านหลังก็ไว้ระบายอากาศให้อากาศเย็นเนี่ยมาหาสุนัขมาหาแมวที่เก็บไว้ด้านหลังตัวรถได้นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจะได้ลำโพง JBL 9 ตำแหน่งมาด้วยดูการเก็บงานด้านท้ายกันสักนิดนึง เป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับในความแตกต่างกับตัวกลางมีอะไรบ้างโอ้โห หลักๆเลยคือที่เท้าแขนนะครับกับตัวเบาะแถว2เนี่ยที่จะเป็นตัวปรับเลื่อนเอนไฟฟ้าได้นะแต่ว่าในเรื่องของงานตกแต่งเนี่ยบุนุ่มนะครับหุ้มหนัง พลาสติกขึ้นรูปเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยนี่มีไฟส่องสว่างบริเวณนี้มาให้นะ ยังดีที่มีมาให้นะครับเนี่ย ผมว่าตัวลายของหนังหรือว่าความหรูหราพรีเมียมของหนังอ่ะ มันทำได้ดีกว่านี้นะผมว่าเขาทำดีกว่านี้ได้ทำแบบ ให้มันจับแล้วแบบ smooth มือกว่านี้ได้นะจุดนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเลือกเป็นแบบนี้หรือถ้าคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยชอบแบบนี้มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าจับกระชับมือเพราะว่าดูแลง่ายเพราะว่ามันแตกยากอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับบางที Ken อาจจะตกหล่นไปเนาะม่านบังแดดฟรึบ อัตโนมือนะครับแต่ม่านบังแดดที่กระจกหลังเนี่ยจะเป็นอัตโนมัตินะครับตัวเบาะแน่นอนครับการตกแต่งมาในสีดำแต่ว่าตัวท็อปเนี่ยก็จะมีภายในที่เป็นสี brown นะครับ yellow brown ด้วยเนี่ยใครชอบสีหนังที่เป็นเหมือนแบบสีหนังม้าก็เลือกภายในที่เป็นสี yellow brown ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือตัวพนักพิงศีรษะเนี่ย ตัวท็อป จะมีพนักพิงศีรษะที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีตัวรับด้านข้างแบบนี้ลองดูงานตะเข็บต่างๆของรถคันนี้ดู ความย่นความยับอะไรอย่างนี้นะคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าโอเคหรือเปล่า ดูตรงกลาง ผมรู้สึกว่า งานเบาะงานหนังอ่ะมันควรจะเนี้ยบกว่านี้ นะมันควรจะหรูหรามากกว่านี้แต่เรื่องของการนั่งอ่ะไม่มีปัญหาอะไรนะครับที่เท้าแขนนะครับตัวท็อปจะเป็นรุ่นเดียวที่มีที่เท้าแขนแบบนี้นะก็คือ วางแก้วแบบนี้ แล้วก็สามารถเรียกฟังก์ชันของเขาขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับก็จะเหมือนกับ Camry รุ่นกันก่อนเลยไม่ได้เป็นหน้าจอ TFT อะไรนะครับไว้ปรับแอร์สำหรับแถว2ได้เพราะว่าตัวท็อปจะเป็นรุ่นเดียวที่ได้แอร์แบบ3โซนรุ่นอื่นจะเป็นแอร์แบบ2โซนนะครับสามารถที่จะเปิดเฉดด้านหลังเองได้นะแล้วก็ปรับไฟฟ้าของตัวพนักพิงตัวเบาะตรงนี้ได้อ่ะเดี๋ยวลองปรับให้ดูครับ นี่เห็นไหม เลื่อนขึ้นมาได้ โอ้โหชันๆไปเลยหรือจะเอนไปเลย ปรับได้แบบนี้ครับเปิดปิดเฉดเองได้ เพราะเขามีสวิตช์ควบคุมต่างหากของเขานะครับ ประตูโดเรมอนปึ๊บ ไปหยิบของที่ด้านหลังได้นะครับ เรื่องของระบบปรับอากาศนะครับ ก็ปรับตรงนี้ได้นะ เห็นไหม temperature ต่างๆ ระบบวิทยุ อันเนี้ยเห็นมาตั้งแต่ Camry 10 กว่าปีที่แล้วเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ รถผู้บริหารสมัยคุณตาผมทำงานเป็นยังไง <laughs> ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ คุณตาผมท่านเพิ่งเกษียณได้สักไม่นานนะครับ เกือบ 10 ปีเท่านั้นเองด้านหลังเบาะคู่หน้ามีช่องเก็บเอกสารนะครับ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นรุ่นย่อยเดียวที่คุณจะมีสวิตช์ด้านข้างเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแบบนี้นะครับ ไว้ปรับเลื่อนได้ปึ๊บกดพร้อมกันได้ไหมอันนี้กดพร้อมกันได้ ดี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 มันจะมีบางรุ่นที่กดพร้อมกันไม่ได้นะ แต่ว่า Camry ตัวนี้กดพร้อมกันได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือหลังคาของเขาเป็นซันรูฟแบบนี้มีเฉดบังแดดให้ แล้วก็บาร์หน้าเปิดยกได้นะครับ ดีไซน์ด้านหน้าครับจะไม่เหมือนกับรุ่นที่เราเคยพาไปชมในจีน ในจีนเนี่ยดีไซน์ด้านหน้าเขาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งผมว่าเวอร์ชันจีนอ่ะมันจะมีข้อดีข้อเสียคือมันดูล้ำมันดูเท่มากๆ เพียงแต่ว่ามันไม่ดูกว้างเท่าเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้ครับของไทยเราเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับของไต้หวัน ซึ่งเป็นการดีไซน์แบบในแนว horizontal ให้ความรู้สึกที่มันกว้างนะครับ และเน้นชิ้นสีดำเงาเนี่ยให้มันดูแบบสปอร์ตแล้วก็ตัดด้วยสีเทาเนี่ยก็จะดูหรูหราขึ้นมา แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ดูแบบล้ำสมัยเหมือนเวอร์ชัน Camry ในจีนอ่ะ อันนี้ชอบแบบไหนกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยอ่ะไปดูด้านหน้าครับ blind spot จัดมาแบบครบๆเนาะ Smart Entry ครบๆนะครับ การตกแต่งเนี่ยด้านหน้าด้านหลังไม่ได้แตกต่างกันเลย บุนุ่ม หุ้มหนัง หุ้มหนัง พลาสติกขึ้นรูปกระจกอัตโนมัติ ครบถ้วนทั้ง 4 บานนะครับ เดินตะเข็บหุ้มหนังพลาสติกขึ้นรูป วางขวดน้ำเล็กๆได้ แล้วก็memory เบาะได้อยู่บริเวณนี้แค่ 2 ตำแหน่ง ความพิเศษของตัวท็อปนอกจากเบาะผู้โดยสารตรงนั้น ที่มีการปรับไฟฟ้าได้ด้วยสวิตช์ด้านข้างแล้วนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันไปจากตัวกลางนะ ดูดีไซน์ ดูงานตะเข็บ ไม่ได้มีปั๊มอะไรพิเศษ ไม่ได้มีสีสันที่แตกต่างกันออกไป มีจุดที่เป็นหนังกลับบริเวณนี้นะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของเบาะนั่งเนี่ยก็จะแตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆด้วย แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆยังไง HEV Premium Luxury ครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าทั้ง 2 ตำแหน่ง ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมด้านหลังไฟฟ้านะครับ memory ได้ 2 ตำแหน่ง มี Air Ventilation หรือว่าตัวเบาะเป่าลมเพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็จะเป็น Air 3 โซนด้วยนะครับ อ่ะ เนี่ยลองดูกัน ซันเชดกล้องรอบคันมีเหมือนกันทั้งหมด เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกล้องรอบคัน หน้าตาดีไซน์ของเขาประมาณนี้ไม่ได้ดูล้ำอะไร ต้องบอกว่าลูกค้า user ชาวไทยที่ใช้ Camry เนี่ยก็ชอบอะไรที่กดใช้งานง่ายๆ เข้าถึงง่ายๆ แบบนี้ผมว่าโอเคนะ แต่ว่าในมุมวัยรุ่นอย่าง Ken 30 ต้นๆ กลางๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าดีไซน์บางอย่างเนี่ยอาจจะดูเชยไปแล้ว แม้ว่าดีไซน์จะดูเชยไปแล้ว เขายังให้บางอย่างที่อัปเกรดขึ้นมาครับ อย่างเช่นจุดนี้ หน้าจอเรือนไมล์ครับ 12.3 นิ้วตรงนี้เนี่ยเหมือนกับใน Toyota Corolla Cross นี่แหละ เรื่องของ interface ต่างๆ เนี่ยหน้าจอการแสดงโหมดการขับขี่เนี่ยเหมือนกันเลยนะ เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูเพราะเขาบอกว่า เครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้านะครับพวงมาลัยช่วงล่าง ปรับจูนใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวท็อปมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก อาจจะมองไม่เห็นนะ นี่ Head Up Display เฉพาะตัวท็อปนะครับบริเวณนี้ ปูนุ่มมา ยังดีนะ ไม่เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็แน่นอนครับลำโพง JBL ก็จะเป็นจุดที่มีเฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ กล้องบันทึกภาพบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวกลางมาแล้ว ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารครับ เป็นแบบนี้ เป็นผ้านะ ม่านบังแดดเป็นผ้ากระจกไฟส่องสว่าง ครบถ้วน ตัวหลังคาของเขาเนี่ยเปิดไฟฟ้าได้นะ เฉพาะตอนหน้านะครับ เปิดไฟฟ้าได้แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางครับ ต้องบอกว่าทัชสกรีนเนี่ยดีเยอะมากๆ ในที่สุดเนาะ เหมือนอะไรเก่าหมด แล้วเปลี่ยนซัพพลายเออร์ใหม่ทั้งจอกลางทั้งจอเรือนใหม่เงี้ยมันดูดีขึ้นมัน smooth ขึ้นครับทัชสกรีนมันดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็นี่ปุ่ม Air Ventilation นะครับเพิ่มเข้ามาในตัวท็อป Air 3 โซนนะครับ sync กันได้ทั้งหมด USB-C ด้านหลัง 2 ด้านหน้ามี 3 นะครับ Wireless Charge ที่วางของที่วางแก้ว ปุ่มควบคุมต่างๆ EV Mode Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า โหมดการขับขี่อยู่บริเวณนี้นะครับ มาดูกล้องรอบคันกันหน่อย โอ้โหมองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย ไฟแย่มาก นี่เป็นประมาณนี้ เหมือนกับใน Lexus นะครับ จริงๆ ต้องบอกว่าเหมือนดึง interface ของ Lexus มาใช้นะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาคร่าวๆก่อน เดี๋ยวไว้ไปลองใช้กันดูนะครับ ใครใช้ Toyota Corolla Cross อยู่ก็ประมาณนั้นน่ะ ฟังก์ชันคร่าวๆประมาณนี้ครับ เวลากับรถเรามีจำกัดเท่านั้น 15-20 นาที ฉะนั้นอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ บริเวณนี้หุ้มหนัง แต่ว่าฝั่งผู้โดยสารเนี่ยกำแพงเมืองจีนเนี่ย พลาสติกขึ้นรูปนะ ไม่รู้ว่าเวลานั่งจะกระแทกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไว้ไปทริปกันนะครับ แล้วก็ไปลองขับเนี่ย เดี๋ยวนั่งตรงนี้แล้วจะบอกกันว่ามันกระแทกมากน้อยแค่ไหนในการใช้งานจริงครับ ทีนี้ครับเรื่องขุมกำลังเครื่องยนต์นะครับที่ใช้ใน All New Toyota Camry เนี่ยมันยังเป็นเครื่องยนต์ที่ดูรหัสแล้วเนี่ยไฮบริด 2.5 ลิตร A25A FXS เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ Dynamic Force นะครับที่เป็น Toyota Hybrid System 2 เนี่ย Generation ล่าสุดที่มีประสิทธิภาพนะครับทั้งสมรรถนะที่ดีและความประหยัดที่ดีมากๆด้วย แต่ว่า Toyota ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้ จะพูดถึงแต่แพลตฟอร์ม TNGA ใน Generation ก่อนหน้านี้นะครับว่ามันดีเยี่ยมยังไง มันนั่งสบายยังไง มันมีความกระชับกระฉับกระเฉงมากขึ้นเพียงใดนะครับ แต่ลืมพูดไปว่า Dynamic Force Hybrid System 2 เนี่ยมันยอดเยี่ยมเหมือนกันทั้งในเรื่องของสมรรถนะ ทั้งในเรื่องของความประหยัดนะครับ และใน generation ใหม่นี้นะครับ All New Toyota Camry เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจากเดิมเนี่ย 178 แรงม้า 221 นิวตันเมตรนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 120 แรงม้า 202 นิวตันเมตร พละกำลังรวม 211 แรงม้าเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนให้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม เครื่องยนต์ 4 สูบเบนซิน 2.5 ลิตร 186 แรงม้า 221 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้า 136 แรงม้า 208 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย 227 แรงม้า แต่ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น 8% 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ แบตเตอรี่ที่เก็บอยู่เบาะด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนประเภทจากนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ เปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออนก็แบตเล็กลงนะครับ แต่ว่ามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมในการเก็บไฟเนาะได้ไวกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็มีการปรับ logic การทำงานนะครับที่เน้นการทำงานของตัวมอเตอร์ไฟฟ้ามากขึ้น เราจะรู้สึกได้เลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยดับบ่อยกว่าเดิม เพราะว่าเขาเน้นการทำงานแล้วก็การส่งกำลัง direct ไปที่มอเตอร์เพิ่มมากขึ้นทำให้ประหยัดมากขึ้น แล้วก็มีอัตราเร่งที่ดีมากขึ้นด้วย ตัวรถนะครับถามว่าประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยมันมาจากไหนแน่นอน ECU ใหม่นะครับการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่ ชุดเกียร์เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าชุดเกียร์ชุดมอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์ 1 มอเตอร์ 2เนี่ยถูกยกยวงเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย เหมือนกับใน Minor Change ของ Corolla Cross นั่นแหละที่มีการปรับเปลี่ยนที่เยอะมากๆทั้งชุดเกียร์ทั้ง logic การทำงานของเครื่องยนต์ของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับระบบกันสะเทือนเองก็อย่างที่เราบอกไปเนาะ part number ใหม่นะครับตัวอะไหล่มองดูภายนอกแล้วเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมแต่ว่า part number ใหม่โช้คสปริงต่างๆเนี่ยเรียกว่าใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ พวงมาลัยเองก็ ECU ใหม่ซอฟต์แวร์ใหม่นะครับคือต้องบอกว่าทั้งช่วงล่างพวงมาลัยเบรกเครื่องยนต์เนี่ยเรื่องของ dynamic การขับขี่ของตัวรถอะมันมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดให้มีความกระชับให้มีความแน่นมากขึ้น ทางทีมวิศวกรของ Toyota บอกว่า ปรับให้มีความใกล้เคียงรถยุโรปมากยิ่งขึ้น คือนุ่มแน่นนั่งสบายแต่ขับสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ การปรับในครั้งนี้นะครับของ All New Toyota Camry 2025 เนี่ยเอาเรื่องดีไซน์ด้านหน้าด้านท้ายเนี่ย Hammerhead มาเนี่ยสวยขึ้น สปอร์ตขึ้นนะครับเจาะกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นแน่นอน แต่ดีไซน์ภายในของเขาเนี่ยหลาย ๆ จุด ก็ต้องบอกว่าดูไม่ได้ทันสมัย ดูไม่ได้โฉบเฉี่ยววัยรุ่นมากเท่าที่ Ken คาดหวังอยากจะให้เป็นนะครับหรือแม้กระทั่งเทียบกับเวอร์ชันประเทศจีนที่เราไปดูมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเวอร์ชันนั้นนะภายในดูล้ำสมัยดูน่าใช้มากกว่า แต่ภายในแบบนี้ก็จะได้ความรู้สึกที่กว้างมากขึ้นนะครับอาจจะด้วย Toyota Camry ครับจะเป็นรถสำหรับผู้บริหารนะครับแม้ว่าเขาจะปรับลุคให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ตาม เขาต้องยังคิดถึงฐานลูกค้าหลักๆของเขาก็คือกลุ่มผู้บริหารนะครับที่อยากได้รถที่ภายในดูกว้างขวางนะครับกดใช้งานได้ง่าย ไม่ได้อยากได้รถที่ดูล้ำสมัยมากจนเกินไปนั่นเองครับเรื่องของ Driving Dynamic การขับขี่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่คาดหวังนะเพราะเขาบอกว่าปรับมาใหม่หมดช่วงล่างพวงมาลัย เครื่องยนต์ Feeling Brake นะครับแล้วก็ Toyota Safety Sense 3.0 ด้วยเนี่ยน่าจะทำให้การขับขี่มีความกระชับและโดดเด่นมากขึ้นครับ และนี่นะครับจะเป็นตัวท็อปที่เราพาชมเมื่อสักครู่นี่แหละจะเป็นสีดำแล้วก็จะมีชุดแต่งบางจุดที่เพิ่มเข้ามานะครับก็เพิ่มความโดดเด่นขึ้นไหมเนี่ยหรือว่าจะดูมีอายุขึ้นเพราะว่าชิ้นตกแต่งเนี่ยมันเป็นโครเมียมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็สีดำเนี่ยพอโดนไฟสาดเข้าไปเนี่ยมันจะแบบอมม่วงอมน้ำเงินหน่อยๆออก metallic metallic Ken ว่าก็สวยดีนะครับภายในเองไม่ได้แตกต่างกันไปจากตัวกลางเยอะมากนักอย่างที่พาชมเมื่อสักครู่นะครับราคาจำหน่ายพอออกแล้วจะอยู่ใน description ด้านล่างนะครับทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Hybrid Smart นะครับ Hybrid Premium หรือว่าตัวท็อปที่เป็น Premium Luxury เนี่ยใน detail จริงๆอ่ะ Toyota Safety Sense 3.0 นะแทบไม่ต่างกันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น Pre-Collision ด้านหน้านะครับตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนตัว RCTA นะครับตัว Blind Spot Monitoring เนี่ยมีเหมือนกัน และที่เพิ่มเข้ามาในทุกรุ่นย่อยก็คือ เรื่องของการชะลอและเข้าตามโค้ง รวมถึงตัว Exit warning นะครับ เวลาที่เราจะลงจากรถเนี่ยพอเขามี blind spot ปุ๊บอะมันก็จะจับวัตถุที่ด้านข้างได้ด้วย เวลาลงรถก็จะปลอดภัยนะไม่ต้องกลัวว่ามอไซค์จะมาเฉี่ยวมาชน หรือว่ามีรถเข้ามาชนให้เกิดอุบัติเหตุเวลาเราลงจากรถได้ จุดนี้ก็เพิ่มมานะครับให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับคนใช้รถเนี่ยทุกวันนี้บางทีแบบมอไซค์มันสวนเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ราคาจำหน่ายถ้าออกแล้วจะอยู่ใน description ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่พาไปชมตัวกลางนะครับ แล้วก็พ่วงๆไปด้วยว่าตัวเริ่มเนี่ยออปชันแตกต่างกับตัวกลางยังไง อยู่อีกคลิปหนึ่งยังไงฝากไปติดตามกันด้วย ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะได้ไปลองขับกันแน่นอนกับ All New Toyota Camry Model Year 2025 วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ